น่าจะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 28 ธันวาคมนี้
อืม
ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับซึ่งก็น่าจะเริ่มลงทะเบียนก็คือต้นปี 65 เป็นต้นไป
ครับ
ก็หลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นดูรายได้ทรัพย์สิน ค่าเฉลี่ยในครัวเรือนสมมติคุณเก่งไปลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะดูว่าคุณเก่งที่บ้านอยู่กันกี่คน
อืม
นะฮะและแต่ละคนเนี่ยมีทรัพย์สินเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่
เอามาคำนวณหมดเลย
เอามาคำนวณเอามาบวกลบคูณหาร
อืม
แล้วก็หาค่าเฉลี่ยว่า ในบ้านคุณเก่งเนี่ย เฉลี่ยแล้ว1คนต่อ1ปีมีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาค่าเฉลี่ยเนี่ยมาเทียบกับเกณฑ์กลางที่รัฐบาลจะกำหนดออกมาว่าสมมตินะผมอันนี้สมมตินะสมมติเกณฑ์กลางอยู่ที่
อืม อืม
100,000 บาท
ครับ
ถ้าค่าเฉลี่ยต่ำกว่า 100,000 บาทเนี่ย คุณเก่งก็ได้บัตรรุ่นใหม่แต่ถ้าเกิดค่าเฉลี่ยเกิน
อืม
100,000 บาทก็ถือว่าคุณเก่งเนี่ยไม่ใช่ผู้มีรายได้น้อย
อืม
ก็ไม่ได้
ครับ
อันเนี้ยยกตัวอย่างนะแต่ว่าหลักเกณฑ์ละเอียดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอคณะรัฐมนตรีพิจารณา
อืม
นะครับซึ่งในส่วนของ การลงทะเบียนใหม่เนี่ย ทั้งคนที่มีบัตรปัจจุบันอยู่แล้วและคนที่ยังไม่มีบัตร ก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด
ต้องลงใหม่ทั้งหมด
เริ่มใหม่หมดเลยเพราะว่าเขาใช้หลักเกณฑ์ใหม่เขาใช้การคัดกรองใหม่
อืม ใช่
นะครับส่วนลงทะเบียนแล้วบัตรรุ่นใหม่จะให้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
อืม
ทางกระทรวงการคลังบอกว่า ต้องรอให้การคัดกรองเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยคนที่ผ่านเกณฑ์มีกี่คน
อืม
สมมติคนที่ผ่านเกณฑ์มี15ล้านคน อันนั้นเขาก็ไปวิเคราะห์อีกทีว่า จะให้การช่วยเหลืออะไรบ้างใน 15ล้านคน
อืม ครับ
จะมีการแบ่งกลุ่มไหมเพราะว่าการไปลงทะเบียนเนี่ยเขาจะมีบอกเนี่ยว่าคุณเดือดร้อนเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
อืม
บางคนบอกเรื่อง ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อืม
บางคนบอกหนี้สินเยอะ บางคนบอกอยากให้ช่วยในเรื่องของอาชีพแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
ตกงาน ตกงานกำลังรอหางานทำไม่มีเงินหาเลี้ยงชีพ
ใช่เขาก็อาจจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปบริหารจัดการ
ครับ
แล้วก็วางระบบในการให้สิทธิพิเศษสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่
ครับ
นะครับส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมในปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ13ล้านกว่าคนเนี่ย
อืม
ท่านไม่ต้องห่วงนะฮะ บัตรยังไม่มีการหมดอายุนะ ยังใช้ได้ทุกเดือน
ครับ
จนกว่าจะมีการประกาศเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่
บางคนกลัวรีบหักบัตรทิ้งเลย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับ
ยังใช้ได้ทุกเดือน
อืม
แล้วเดี๋ยวพอเขาประกาศใช้บัตรรุ่นใหม่นะอันนั้นก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าบัตรเดิมจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่
ครับ อืม
แต่ช่วงนี้ยังใช้ได้อยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
เงินซื้อของเงินค่าเดินทางเงินค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สยังใช้ได้อยู่นะครับซึ่งกว่าจะ
อืม
ลงทะเบียนใหม่และคัดกรองเสร็จสิ้นเนี่ยผมว่าก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคุณเก่ง
อืม
เพราะว่าลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องเป็นเดือนแล้วถูกไหมฮะยิ่งสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องทอดเวลา ไม่ให้คนไปลงทะเบียนกันแออัด
ใช่
ใช่ไหมฮะพอทอดเวลาไป กว่าจะคัดกรองกว่าจะยื่นทบทวนสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์เสด็จน้ำเรียบร้อยเนี่ยผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือน
อาจจะมาไล่เลี่ยกับคนละครึ่งเฟส4ก็ได้นะ
มีสิทธิ์
อ่า
เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใด
อืม
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็มาลุ้นกันวันอังคารที่ 28 ธันวาคมนี้ครับ
อืม